สวัสดีครับ DUM TV ครับผมวันนี้มาเบิงไอ้เขาเจ้าหาปลาครับผม หลังจากน้ำท่วมครับที่แถวนี้น้ำท่วมหมดครับนี่น้ำท่วมแล้วน้ำลงครับผมปลาเลยมาขอนกันในคลองนี่ครับ คลองนี่หลายขนาด นี่เห็นสะดุ้งเขาเจ้าครับนี่ เจ้ามายกแล้วเจ้าว่างไว้นี่ครับ นี่สะดุ้งหลายขนาดนี้ยายกำลังยกอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งได้บ่ได้ นะ โอ้ได้อยู่เนาะ <laughs> ได้ปลาเล็กปลาน้อย โอ้ ได้เกือบเต็มกระตานะยาย
อืม
นะ ครับ นี่พวกปลาคาบของเนาะ
ปลากับของปลาขาว
ครับ ปลาขาวปลาขาวม้วนหมดเลยเนาะ
ขาวมุน
ตระกูลปลาอีไทยนะครับ มีหลายขนาด น้ำท่วมหมดตะเกาแถวนี้
อืม
เห็นไหมครับคลองยาวสุดเลย คลองนี้เขาจะบริขายมันบ่
ขึ้นบ่จะบ่ได้ขาย
เออ
ขายแต่น้องนี่
ขายแต่น้องตะโซเลยเนาะ
อืม
ขายนี่คือหมายถึงการประมูลหนองของหมู่บ้านนะครับ ประมูลหนองหมู่บ้านอันนี้บ่ผิดกฎหมาย เพราะเป็นของหมู่บ้านหมดครับพวกหนองพวกคลองนี่ของหมู่บ้าน แต่แต่หมู่บ้านแต่แต่ทางหมู่บ้านเขาจะประมูลขายบ่เอาเงินมาบำรุงหมู่บ้านนะครับ นี่เสียงป่าสูบบุกกับบุกกับเนาะ ได้บ่ได้มึงนะ คุณนะ ได้ปลาคาบของเนาะ คาบของไปตากแห้งเนาะ
เฮ็ดปลาแดกนี่
ให้ปลาแดกว่ะ ปลาจำน้อย
ตาเขียนมันก็กินบ่ทนแหล้ว
เออ เออให้ปลาแดกแซ่บปลาคาบของ
อืม
ใหญ่สุดซ้ำนี่ครับปลาคาบของ <laughs>
ใหญ่กว่านี้อยู่
ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
ใหญ่กว่านี้ก็มี
ไอ อันนี้รุ่นนุ่มๆเนาะ
รุ่นน้อยอืม
รุ่นนุ่มๆ
มือก็ใหญ่เด้
เออ
เฮ็ดปลา
ครับ นี่ครับอันนี้น้อง น้องไอ ไอทางหมู่บ้านเก็บไว้ประมูลครับนี่ ประมูลให้คนมาประมูลเอาไปมาสูบเอาปลาครับ แล้วเงินของหมู่บ้าน การประมูลน้องบ่ผิดกฎหมายนะครับ ถูกต้องตามกรมประมง ก็เป็นขึ้นกับทางหมู่บ้านผู้อนุมัติ นี่ครับนี่ก็เป็นคลองกันมาจากหนอง ของสาธารณะครับ ไปก็ได้มาหาปลากับมองนี่ก็ได้ เจ้ามาซิดเบ็ดอยู่แม่
มาอยู่
มาวะ
พูดหมดไม่ใช่นัดเพิ่นลงไป
เอาไม่น่าไปแล้ววะ
อืม
ไปใส่ละ
พูดลงไป
ลงใต้พุ่นนะ
อืม
อ๋อ
น้องนักเสี่ยง
โอ้มันไปซิดแถวน้องนาแซงพุ่นนะ
อืมล็อกขังน้องนักเสี่ยง
อ๋อ มันไปละ
ไปเลย
มันไปสู้มือวะ
อืม
ครับ ทางนี้ก็เป็นหน้าข้าเจ้าน้ำท่วมกันครับ
นัดไอ้แซ่บลงไป
อ๋อ เห็นหน้าข้าเจ้าครับนี่น้ำท่วมเพื่อกัน เขาเขาเจ้าไม่ได้ปลูกเขาเขาเจ้าเจ้าว่าน้ำจะท่วมเขาเลยบ่ปลูก นี่ปลานี่หน้าก็จะลงสระนี่ครับอันนี้สระเขาเจ้าขุดไว้ แต่ละหน้าส่วนมากจะมีสระขุดไว้ครับเพื่อให้ปลามาลง เลยเป็นต้นเหตุของการไม่ให้จับปลาในหน้า <laughs> ในสมัยก่อนใส่ได้อยู่สมัยเขาจะเริ่มห่วงปลาแล้ว เดี๋ยวมันมีปลาลงสระ คุณนะ สวบดีขนาด โอ้ ขนาดเพิ่นคือบ่มายกสะดุ้งแต่เขามักยกอย่างนี้ นะครับ ปลาขับของ
เพราะอีเข็มคือบ่ลงมาพุ่นน่ะ
นะ
ถือจังซี่
สะดุ้งเพิ่นบ่นะ สะดุ้งภายในมัน
สะดุ้งอีนะ
อ๋อ
สะดุ้ง อัน
มาตอนสายๆมาตอนสายๆเหรอ
อีไล อันนี้ เพิ่นมาแต่เช้าแต่ตี
เอามามาแล้ว
สามตีสี่เพิ่นขึ้นเมียแล้ว
เอาเลยมาตีอยู่นะ
อืม เพิ่นขึ้นเมียแล้วมาย้ายมาวางแจ้งแล้วนี่ย้ายแล้วเพิ่นได้ขึ้นเมีย
เออ อ๋อ
อืม
เป็นยกกลางคืนมันก็ได้หลายเนาะ
กลางคืนก็ได้หลาย
เพื่อใจมันยกพอมา
ปลาเสี่ยมปลากระแยง
ยามคืนนะ
อืมกลางคืน
ครับ โอ้ มีคนเจ้ามาใส่เบ็ด
อีกจักหน่อยยายก็ขึ้นเมียคือกัน
ครับ เจ้ามาใส่เบ็ดอยู่นี่มีแต่ใส่เบ็ดดีขึ้นยังนี่
ก็สิใส่อยู่ตัวกลางคืนเขาเจ้ามาใส่แล้วเขาสิใส่สิเห็นอยู่
ยามคืน ครับ นะยกปึ๊บ อู้ ใช่ย่อยใช่ย่อยนะ
ค่ะน้อย
โอ้โหว้า มาได้ประมาณชั่วโมงใหญ่
อืม
นี่ขนาดมาแบบชั่วโมงเดียวครับนี่
อืม
โอ้ ได้เต็มกระตานี่ครับเนี่ยกระตาหนึ่งเลย ได้เต็มกระตาหนึ่งเลย มันเนาะแบบใดได้เป็นนี้ โอ้ได้มันกินมันดีอย่างนี้ ทึบ พัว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 ผู้ มดว่าเป็น <laughs> มดว่าเป็นมีคำว่าหมดเลย
มันก็เรียนนะ
เออ มีคำว่าหมดเลย
อืม
นะ รถผู้ใดนะ โอ้สวดกับตาแหละ <laughs> ยกมันมือก็ได้แบบนี้ผมว่า
ได้ หมดมือจักหน่อยเขาเจ้าก็ลงมาอีกอะตอน
ไอ้พวกน้ำขึ้นนะ
ยังอืม บ่าย
เจ้าไปกินเขาเนาะ
อืม
อืมดีดีดี นะครับท่านนี้ก็มีท่านนี้เขาจะมยกบ่
บ่มีผู้ยกลงไปใต้เบิดละ
อ๋อ
เมื่อกี้ห่างไอ้แสบไปอยู่พุ่น
ของเมียครูแสบนะ
พุ่นลงไปพุ่น
เออ
พุ่นลงไป
ไม่น่าเพิ่นเอาไปยังจักรยานไปบ่
ฮะ
เพิ่นเอาจักรยานไปบ่ทางนั้น
ว่า มันก็ต้อง
มอไซค์เออไปได้ <laughs> อ๋อเหรอเพิ่นไปซื้อทางนั้นนะ
ไปนี่แบบไปทางไปได้เลย อืม
อ๋อ พูดนะครับ ถือว่าได้คักด้วยนี่ <laughs> ยกเบิ้ลมือ ยังมาถึงนาทียกเลย
นี่
ได้เซ้ยนะครับ มา คัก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  ว้า
วันหันนี่ถือคักสองโตนี่
เออ
ยกขึ้นบ่ขึ้นตักกัน
ครับ
เป็นป่าเลยนี่
ทุนแสงจังหน่อย
มันโดนมันยก
พุ่นนะโอ้สวบไร้มองเห็นพันมึงบ่ทัน <laughs> ท่านมีกระสวบพุ่นนะพุ่นนะเห็นบ่ครับพุ่นนะปลา
ปลามันสิลงเด้
ครับ ปลาซ่อกันพุ่นนะ โอ้ย หลายขนาด ท่านนี่น้องเขาเจ้าเอ่อของหมู่บ้านครับจะเตรียมประมูล แต่ว่านี่สระของชาวบ้านครับนี่ สวบปูน้ำปลาเต็มสระเลยอ่ะ ปลาเต็มสระเลย เป็นยายยกได้บ่ ปึ๊บ หืมพูบ โอ้โหย ได้ปลาให้ปลาแดกครับปลาขับของ
อืม
ให้ปลาแดกแซ่บครับบ่แพ้ปลากี่เดือนเลย
เอ๊ะบ่ได้ใส่ขี้กันเนี่ย
เออบ่ต้องใส่ขี้ยากครับ ปลาขับของ แซ่บบ่แพ้ปลากระดีครับปลาขับของ ตัวใสๆซะละปลา อืม คักคักคัก ยังครับคุณ โอ้ทุ่นแสงครับ คุณนะครับเห็นบ่ บ่อนต่อหน้าต่อตาเลยนะปลาสวบ โอ้ย ปลาน้อยหลายเติบ ได้ได้ยินเสียงปลาสวบ อืมคุณนะ เป็นยายเพิ่นยก บังคับคุณนะ โอ้ <laughs> ทุนแสง ดีขนาด แม่นสวดหรอวะยาย <laughs> สวดกระต้าละ โอ้ เอามาสิบกระตาดิสิบกระตานี่
อีอองมือเศร้าได้ได้ถงเขียวหนึ่งกับกระตาหนึ่งกระตาไม่ใหญ่เด้เขาเขามาแต่เด็กมาแต่ตีสาม
ปาด เออ เออ เออ
ตีสองตีสามเขามาคือคิดว่าจะยกกระดุงบ่ขึ้น คนคิดกระดุงมันดีกว่า
ครับนะเสียงปลาสวบครับครับครับนะ
ยายเพิ่นมาวางตีหาแก่งแล้ว
อ๋อ ช่วงแจ้ง
บ่กล้ามาเด้จักรยานเนาะมันกดยาน
ครับเจ้ามอไซค์บ่
เห็น เห็นหยัง ขี่จักรยานมา
โอ้เป็น โลกว่านะสองโล ก็จะมาหอด โอ้ย ปลาสวบกุบกับกุบกับอยู่
แต่ว่าปลาสะทุ่งสิมาติดมันบ่มา
นี่เน่เด้เด้ นี่ ปลาน้อย ปลาขาว
อืม
ว้าโอ้โหสุดยอด มันปลาสวบครับมันนะโอ้ปลาปุ๊บครับปุ๊บครับมันนะ เอาเบ็ดมาปลาแค่สิบหลังนะ ปุ่นนะ ครับ ปุ่นนะ ปลาหลายขนาด กุบกับกุบกับอยู่ <laughs> เห็นยกความก็ได้นี่ หลายหม่องอยู่ นะเขาเจ้ามายกสะดุ้งครับ จากสดๆกันมา <laughs> เริ่มเสือมาเลยคนมายกหลายแบบนี้ ได้เต็มกระตาทุกคนให้มายก <laughs> ได้เต็มทุกคน เอ๊บ โอ้ นี่ตัวอย่างบางตอน <laughs> อืมคั่วโอ้ย จนจนนะ ทางป่าสวบนี่นี่ครับนี่ นี่น้องไอ้น้องทางของหมู่บ้านครับนี่น้องหมู่บ้าน เก็บไปประมูล ประมูลเนี่ยสมัครกับชาวบ้านนะครับมาประมูล สูบเอาปลา ปลาน้ำท่วมครับหลายปลาข้อปลา ปลาข้าวก็มี หลายครับปลา นี่นะ นี่เสียงสวบครับนะ พูดนะ นี่เสียงสวบครับนะ เสียงปลาสวบคุบครับคุบครับพูดนะ พูดนะ พูดทั้งหมดก็มี ไกลอยู่นะ แม่บัวสะดุ้งเนี่ย
ดำ
<laughs>
อันบักยันซื้อซื้อน้องนี่มึงบอก
เออบ่ได้ซื้อครับ
น้องแม่
บ่บ่มันซื้อเอง
บักยันซื้อเอง
ครับ
มัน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 ไปหยังแจ้งควายควายลงบ้าน
ใส่ลงน้องบ่
โอ้ยลงกินบัวปลามันก็หนีเบิดนั่นแหละ
อ๋อมันไอ้ปลาผือหลาย <laughs> มันให้ค่อยลงไปไอ้สะปลาผือให้มัน
มันเป็นปลาผือเด้ล่ะปลาบัว
เอามาบวกมีผือมีมันนะ ปีกายมัน
แต่ซื้อคือหา
ครับปีกายซื้อมัน
จำดีมึงเต็ม
มันจับปลายากคุณนะมันได้เต็ม
อีนั่นได้สัน
ฮะ อีนั่นมันหัวกะมาข่อยก็หัวกะ ไม่มานี่ข่อยก็สิเมีย
บออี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 นั่นมันเมีย
เมียแล้ว
มันได้เต็ม
เออ
ไผมาได้เต็มหมด
ได้เต็มหมดทุก
เขาแม่บัวเด้
นี่บัวท่านไปเต็มอยู่
สะดุ้งใส่
โอ้โห
แล้วคือไปไกลเถอะ
น่ะน้ำ
<laughs>
อยู่ไกลกว่าหมู่ที่สุดเลย
แถวน้องหน้าแซงคุณนะ
เออหน้าแข้งน่ะว่าสั่นสิว่าบ่
<laughs>
หน้าแข้งเขาคือควายกล้วยลง
ครับ
เขาเขาแต่ปลาบ่หนีเหมือนบอกบัว
น้ำน้ำลงหมดไปแม่ น้ำน้ำลงไงเหลือแต่หนองบ่หรือว่ายังถ่วมหนองอยู่
ปานไหนดอกมันยังอยู่น้ำถนนมันน่ะ
เอาเหรอ
ห้วย
เราบ่ยันหูจักไป บ่ยันยังหูจักบ่
ห้วยบ่หน่อยเด้ห้วยหมู่เฒ่าเสือเฒ่าจันดาหมด
เหรอ
ลง มันก็หนี้ละป่ากันห้วยทอง
นึกว่าน้ำนึกว่าน้ำลงไอ้เหลือเหลือแต่น้ำในหนอง ถ้าน้ำยังถ่วมอยู่ปลากันนี้อยู่โอ้พุ่นน่ะ อ๋อ โอ้โหพุ่นน่ะ ครับอืม พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะควบขับควบขับขับ <laughs> อือหือ นี่ไหนคุยกันพร้อมนี่นี่ <laughs> ป่ายังไม่ตื่น <laughs> ยกสะดุ้งพร้อมคุยพร้อม เห็นเสียงดังป่ายังบ่ตื่นอยู่ในป่าหลายเสยอยู่ นะ เต็มอยู่ อู้น่ะเสียงป่าสวบ ทุบตุ๊บปั๊บมา เห็นไหมครับป่า นี่นี่ปากท่อนะครับนี่ปากท่อ ป่าจะมาซ่อกันปากท่อนี่ทางผลเป็นหนองครับ คลองต่อหนองมา นี่ปากท่อ ควบขับควบขับ อือหือ สุดยอด
ปลาสะทุ่ง
สุดยอดสุดยอด
ลงมันก็ได้ได้ตาตามบ้านนอกมันได้ ตามบ้านนอกมันเบิ่งตา
ยกสะดุ้งนะครับ สะดุ้งหน่อย เออทางนั้นปลาคลายอยู่ล่ะ
ลงดีๆแล้วบ้างลื่น
เออ เยาวชนยกสะดุ้งหากิน <laughs> แต่นายไม่ยกไอ้ปากท่อน้องลานบ่
อืม
เพิ่นได้บ่
เพราะว่าน้องมะขาว
น้องขาว
อืมน้องมะขาว
เพิ่นเห็นเพิ่นนั่งอยู่ปากท่อน้องลานนะ
จังคุณคุณก็ลงคือ
เออ
แต่บ่มีคนคุณก็ลง น้องลาดนี่ก็คักอยู่เด้มันได้ขึ้น
ครับ
มีแตะปลาอยู่ไส
อืม
ว่องหลอด
เอาน้ำมาใส่ก่อน
อืมคัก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 
เอาไปก็เอาไปแล้ว
รับวิตามินดี อืมพุ่นน่ะ นี่เสียงคุบกับคุบกับพุ่นน่ะได้ยินบ่ พุ่นน่ะห้อยบอดพุ่นน่ะนั่นนั่นปลาแลน ปลาแลนหากินพุ่นน่ะ อืม อยู่ทางห่มก็ได้นี่ มันสั้นโพดบ่ <laughs> ทางห่ม
บ่ซันมันหังข้าวสะดุ้งเขาเจ้า
อ๋อครับ
เขาเจ้าขึ้นเมียแล้วเจ้าบ่กู้ไว้
เดี๋ยวจะลงมา ฟืบอือหือคุบขับคุบขับ
บ่ถือบาด
อ่า โอเคอยู่ ไปกันนี้
เอาหน่อย
โอ้
อยากได้ปลาสะทุ่งนะก็สิ
นี่ครับ อ๋อปลาสิบท่งไปตากแห้งไว้เลย
อืม
อืม นี่ครับปลาสิบท่งกับพ่อนี่ปลาสิบท่งปลาเค็มครับ โอ้บ่มนะ โอ้เต็มกระตาเลยสวนแล้ว
อาจจะไปเฮ็ดมันดอก
โอเคนะครับผม <laughs> นี่บรรยากาศของการหาปลาน้ำท่วม หลังน้ำท่วมครับน้ำท่วมกำลังลงนี่ครับปลาหลายขนาดปลามาซอกนี่คลองนี่พร้อมนี่หนองพร้อมหนองของหมู่บ้านที่ประมูลไว้ครับผม นี่หลายขนาด นี่สะดุ้งเขาเจ้ายกจากตอนขึ้นครับนี่เขาเจ้าเอาถิ่มไว้เห็นครับนี่เดี๋ยวเจ้าจะมาตอนสายๆจะมาอีกเขาจะเอาไปอาบน้ำอาบท่ากินข้าวนี้มาเดี๋ยวมาอีกครับเขาเจ้ายกช่วงกลางคืนครับไอ้ที่ว่างไว้นะครับตอนตอนคืนครับผมนะโอ้ทำกับปุบกับปุบกับทั้งหมดนะโอเคครับผมอ่ะนี่เบิ่งบรรยากาศซื่อๆครับผมเขาเจ้าก็กำลังลังลงมาหาปลาครับนี่โอเคครับผมคลิปนี้พ่อสำนีครับผม DUM TV ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ